ครับหัวหน้าเดี๋ยวผมจะรีบไปครับ
หล่อเนาะ แกเขายิ้มให้ฉันด้วยแหละ
อย่ามั่นจ้ะเขายิ้มให้ฉันต่างหากเขาสมควรจะมาเป็นแฟนฉัน
เมื่อกี้เขามองฉันเถอะพ่อของลูกชัด
มองฉันต่างหากจ้ะ
มองฉัน
ๆมองฉันอย่า
เขามองฉันจ้ะ
มองฉันจ้า
มองฉันจ้ะ
นี่เขามองฉัน
มองฉัน
มองฉันฉันเห็นเต็ม
พี่เดือคะ อุ้มทำกับข้าวมาให้ค่ะ อุ้มอยากให้พี่เดือลดของมัน แล้วก็มาเป็นของอุ้มแทน ชิมดูสิคะ
อกไก่ต้องมีคนหมักแต่ถ้าไม่อยากอกหักให้มารักกับปีใหม่นะคะ เนี่ยปีใหม่ซื้อน้ำส้มแท้ 100% มาให้พี่เดือเลยนะคะ
ขอบคุณน้องปีใหม่แล้วก็น้องอุ้มมากนะครับ
พี่เดือคะ เรื่องกินหมวยไม่เคยแพ้ใครแต่ถ้าเรื่องหัวใจหมวยยกให้พี่เดือเลยนะคะ หมวยหั่นมาให้พอดีคำเลยนะคะพี่เดือลองทานดูสิ
พี่เดือต้องทานของคาวก่อนสิคะ อย่างอื่นที่ไม่สำคัญเนี่ยค่อยกินทีหลัง
ไม่นะคะพี่เดือต้องทานน้ำส้มให้ชุ่มคอก่อนสิ
กินแตงโมดีกว่าค่ะพี่เดือหวานฉ่ำมาก
อาหารคลีนดีกว่าค่ะอาหารคลีน
ค่ะ
อกไก่ได้สิคะนี่ค่ะนุ่มๆค่ะ
อีกคำนะคะพี่เดือพี่เดือนี่ค่ะ พ่อคะหมวยอยากแต่งงาน
ฮะ แต่งกับใคร ยังไม่มีแฟนไม่ใช่เหรอ
ข้ามขั้นไปเป็นสามีเลยได้ไหมอ่ะหมวยรักเขา
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
นะคะพ่อ พ่อไปสู่ขอให้หมวยหน่อยนะคะนะ
เอ้า ถ้าลูกชอบใครพ่อก็ชอบด้วย
ขอบคุณนะคะพ่อไปสู่ขอพรุ่งนี้เลยไหม
คิดยังไงถึงพาแม่มาเลี้ยงข้าวเนี่ย
คิดจะแต่งงานค่ะ
อ๋อ ฮะ กับคนที่ลูกชอบทำกับข้าวไปให้น่ะเหรอ
ใช่ค่ะแม่ พี่เดือคือรักแรกแล้วก็รักสุดท้ายของหนู
แน่ใจแล้วใช่ไหม
แม่ช่วยไปสู่ขอพี่เดือให้หนูหน่อยได้ไหมคะ นะแม่นะ
เพื่อความรักของลูกแม่ทุ่มสุดตัวเลย
เดือนนี้ดีจังเลยมีแต่คนจ่ายค่าแผงตรงเวลา
แม่ แม่ต้องช่วยหนูนะ
จะให้แม่ช่วยอะไรล่ะเห็นงอแงมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย
แม่ช่วยไปสู่ขอพี่เดือให้หนูหน่อยได้ไหม
โหยายลูกคนนี้เป็นสาวเป็นนางจะให้ไปสู่ขอผู้ชายได้ยังไง
ถ้าแม่ไม่ช่วยหนูอ่ะพี่เดือเขาจะกลายเป็นลูกเขยของป้าพากับลุงเอกนะแม่
งั้นกลับบ้านไปเตรียมตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จัดการให้ ไปลูก
ถ้าแต่งงานกับลูกสาวฉันของทั้งหมดนี้จะเป็นของเธอ
โถโถโถ เครื่องประดับแค่เนี้ยมันจะไปพออะไร ถ้าแต่งงานกับลูกสาวฉัน เงิน1 ล้านบาทเนี่ยจะเป็นของเธอทันที
เงินกับของแค่นั้นจะเอาไปต่อยอดทำอะไรได้ ถ้าเธออยากได้บ้านพร้อมที่ดินเธอก็เลือกแต่งงานกับลูกสาวฉันสิ
แกเลือกมาสักคนสิ คนไหนก็ได้
ฉันให้บัตรเครดิตวงเงินไม่จำกัด
ฉันยกโรงงานให้เลย
ฉันแถมเงินเอาไปทำทุนอีก2 ล้าน ของฉันสิเอา
ของฉันนี่
นี่
ของฉันเลย
ของฉัน
ของฉัน
มาของฉันนี่
ของฉันน่าสนใจกว่าเยอะจ้ะเอาเลยจ้ะ
ของฉัน เอาของ ฉันเนี่ย
โอ้ยขอโทษนะครับผมไม่ขอเลือกใคร
เอ้ามาเดือกลับมาคุยกับแม่ก่อนโอ๊ย
ได้ข่าวว่าสาวๆพาพ่อแม่ไปลุมสู่ขอถึงบ้านเลยนี่ หน้าอย่างแกนี่มันหล่อตรงไหนวะ สงสัยฉันว่าต้องไปให้สาวๆตัดแว่นแล้วแหละ
ถอนคำพูดของแกเดี๋ยวนี้เลยนะ
พี่เดือเขาหลอกกว่าแกทุกตรงจ้ะ
นิสัยก็ดีกว่า เป็นสุภาพบุรุษกว่าแกด้วย
ทำไมทุกคนต้องปกป้องมันด้วย
ยังจะกล้าเรียกพี่เดือว่ามันอีกเหรอ
ไม่น่าล่ะ เพราะปากแบบนี้ไงผู้หญิงถึงไม่ชอบอ่ะ
ใช่ ต่อให้ทั้งโลกมีแกเป็นผู้ชายคนเดียวนะ พวกฉันก็ไม่เอาหรอก
โอ้โหเจ็บจี๊ด
เจ็บสิดี ยังมาว่าพี่เดือของฉันก่อนทำไมล่ะ
เดี๋ยวนะ เขาเป็นของแกตั้งแต่เมื่อไหร่
นี่เขาเป็นของฉันคนเดียวอย่ะ
มั่นนะ ของฉันจ้า
ฉันจ้ะฉันจ้ะ
ฉัน อย่ามั่นค่ะ
สาวๆครับ อย่าทะเลาะกันเลยนะครับ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องยุ่ง เรื่องของแกยังไม่จบนะ
ฉันจะกลับมาคิดบัญชีกับแกทีหลัง
โทษฐานที่มาว่าพี่เดือของฉัน
ของฉัน
ของฉัน
ของฉันสิ
ของฉันจ้ะบอกไปหลายรอบแล้วว่าของฉัน
นี่ ฉันพูดปากจะฉีกอยู่แล้ว
พี่เดือเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ทำไมหน้าซีดแบบนั้นล่ะ
มีอะไรไม่สบายใจตรงไหนเนี่ยบอกพวกเราได้นะคะพี่เดือ
เดี๋ยวพวกเราจะช่วยเองค่ะ
พอดีว่าพี่ฝันร้ายอ่ะ ฝันว่าผีแม่ไม้จะมาเอาตัวไป
ผีแม่ไม้
เขาบอกว่าพี่หล่อมาก เลยจะมาไปอยู่ด้วย
นี่ความหล่อของพี่ดังไปถึงพวกผีเลยเหรอเนี่ย
ถ้าพี่ยังฝันอยู่แบบเนี้ย ไม่น่ารอด
พวกเราไม่ยอมให้มันมาทำร้ายพี่เดือเด็ดขาด
ไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะหาทางปกป้องพี่เอง
แต่พี่อ่ะนึกแผนดีๆออกแล้วแหละ
วันนี้ฉันยังไม่เห็นพี่เดือเลยอะ
ไม่รู้ว่าเมื่อคืนพี่เขาจะฝันร้ายอีกหรือเปล่า
ตอนนี้ฉันกำลังให้แม่หาหมอผีให้อยู่ หวังว่าเขาจะจัดการกับผีตัวนั้นได้นะ
สาวๆ
พี่เดือ
พี่เดืออะไรกัน ต่อไปเนี้ยเรียกมาเดือสิคะ
ทำไมพี่เดือ ทำไมพี่ มาเดือแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ
ก็เพราะว่าฉันต้องแต่งหญิงแก้เคล็ดไง ผีแม่ม่ายจะได้ไม่มาเอาตัวไป จริงๆฉันก็ไม่อยากทำแบบนี้หรอกนะ แต่ฉันกลัวตาย กลายไปเป็นผัวผีแม่ม่ายอ่ะ
พี่จะแต่งยังไงก็แต่งไปเถอะค่ะ ขอให้พี่รอดปลอดภัยนะคะ
แต่พวกเธอต้องทำใจหน่อยนะ เพราะว่าฉันน่ะต้องแต่งแบบนี้ไปตลอด
แต่ก็ยังดีกว่าต้องเสียพี่เดือ พี่มาเดือไปอะค่ะ
แต่แต่งขนาดเนี้ยผีแม่ม่ายยังมาวุ่นวายกับฉันอยู่เลย ฉันว่าฉันจะต้องหาผัวมาอยู่กินด้วยกันสักคน ผีแม่ม่าย จะได้เชื่อสักที
งั้นหนูขอสมัครเป็นผัวพี่มาเดือเองครับ
ผมพร้อมจะรักและดูแลพี่มะเดื่อเองครับ
ผมไม่ยอมให้ใครมาทำอะไรเมียผมแน่นอนครับ
เมียจ๋า ผัวคนนี้จะดูแลเมียเองนะจ๊ะ
ผัวคนนี้จะดูแลพี่มะเดื่อเอง
ใช่ จะไม่ปล่อยให้ใครมาทำร้ายเมียของพี่แน่นอน
เราจะดูแลพี่เดือเองนะคะ
ไม่ต้องกลัวนะคะ
นี่คิดว่าผีมันจะโง่ไม่รู้เพศของพวกเธอเลยเหรอ
แล้วเราจะหาผู้ชายจากไหนมาเป็นผัวพี่ล่ะ
เอ้า บริษัทเรามีพนักงานหญิงคนใหม่เข้ามาเหรอ
ไอ้นาย แกติดค้างบทลงโทษพวกฉันอยู่
ได้เวลาชดใช้ละ
เฮ้ย จะนั่งเบียดทำไมเนี่ย
ทำไมจะนั่งใกล้ไม่ได้ล่ะ ก็เราเป็นผัวเมียกันนี่
แค่ผัวเมียแบบหลอกๆเว้ย ไม่ต้องทำกันขนาดนี้หรอก
ถ้ารังเกียจกันมากนักอ่ะเดี๋ยวฉันจะโทรไปบอกสาวๆให้หาผัวคนใหม่ก็ได้
เอ้ย ไม่ต้องไม่ต้อง ถ้าสามคนนั้นรู้เรื่องอ่ะ ฉันได้โดนตบจริงแน่
ถ้างั้นน่ะเราก็ไปกินข้าวด้วยกันนะคะมาเดือทำแต่ของโปรดของนายไว้ทั้งนั้นเลย นาย
จะไปไหนอ่ะ
ก็จะไปล้างจานให้ไง มา เดี๋ยวมาเดือเช็ดให้ ไม่มีใครเอานี่ เดี๋ยวมาเดือไปเอาน้ำมาให้นะ เป็นอะไร ปวดหัวหรือปวดตรงไหนหรือเปล่า
อยากให้อยู่ด้วย งั้นเดี๋ยวนายไปคุยงานกับลูกค้าก่อนนะ เดี๋ยวกลางวันไปกินข้าวด้วย
ค่ะ
มันต้องขนาดนี้เลยเหรอคะพี่มะเดื่อ
ไหนบอกว่าทำเพื่อหลอกผีไง
นี่มันที่ทำงานนะคะ ผีคงไม่ตามมาหลอกหรอกมั้ง
นี่พวกหล่อนยังคิดว่าฉันเล่นละครตบตาผีอยู่อีกเหรอ เรื่องผีแม่ไม้อะไรนั่นน่ะ มันไม่มีจริงหรอก ฉันแต่งเรื่องขึ้นมาเองแหละ
นี่พี่ทำแบบนี้เพื่ออะไรอะคะ
ก็เพราะว่าฉัน รำคาญชะนีอย่างพวกหล่อนไง ถึงร่างกายฉันจะเป็นชายมาดแมนแสนหล่อ แต่จิตใจอ่ะ ฉันสวยหวานกับพวกหล่อนอีกนะ
แล้วพี่มะเดื่อกับนายรักกันจริงๆเหรอคะ
ใช่ ยิ่งกว่าพรหมลิขิต คือฉันลิขิตเอง
นี่ พี่ชอบนายมาตั้งแต่แรกแล้วเหรอ
ก็ใช่นะสิ ที่ฉันเรียนวิศวะอะก็เพราะนาย เข้ามาทำงานที่นี่ ก็เพราะนาย
แล้วทำไมพี่ไม่บอกพวกเราตั้งแต่แรกอะคะ
โอ๊ย ก็พวกหล่อนมีช่องว่างให้ฉันอธิบายไหมล่ะ มาถึงก็กรีดกราด เคซี่ฉันสุดๆ ก็พวกหล่อนอะออกตัวแรงจนฉันไม่กล้าเบรกเลยไง
นี่พวกเราอกหักเพราะรักตุ๊ดเหรอเนี่ย
เอานะ พวกหล่อนน่ะน่ารัก เดี๋ยวก็มีผู้ชายดีๆเข้ามาเองนั่นแหละ เจรับประกัน
จากพี่เดือในวันนั้น สู่เจมาเดือในวันนี้
นอกจากเรดาร์จะพังแล้ว ยังใจพังอีกด้วย
ไม่ต้องเศร้าไปนะ เดี๋ยวคืนนี้ เจพาไปล่าผู้
จริงเหรอเจ๊
เอาให้หลอกกว่าเจ๊เลยนะ
ขอสามเลยนะเจ๊ ฉันไม่อยากแย่งกันจีบกับเพื่อนแล้วอ่ะ
ได้สิ เดี๋ยวเจมะเดื่อ จัดให้